สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามาลุยมันคือเก่าแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศขุดหมอกขุดมันกันพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เมื่อวานนี้ได้ฟันเอาลำมันออกเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง ทั้งสวนปลูกใหม่ หรือว่าสวนปลูกก็โดนแล้ว แล้วก็เบิ่งการขุดเอาหัวมันออกมานะพี่น้องเนาะ มีน้ำก็ยังอยู่ สถานการณ์สวนมันคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งอันที่ว่า ปลูกได้เดือนกว่านี่ใหญ่ปานใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสิพาไปถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยจ้ะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นเส้นทางย่างไปหม่องที่ว่าเฮ็ดหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้อง พี่น้องพาไปถ่ายข้างหน้า มันตรงนั้นก็ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าคือกันพี่น้อง แต่ว่าเป็นอยู่ของเจ้าหนึ่งเนาะพี่น้อง แม่น้องสิพา ไปถ่ายให้เบิ่ง พี่อ้ายเพิ่นก็ได้เอารถมาขูดหัวมันออกแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ได้ถากลำมัน ไว้เนาะ นี่อันนั้นสิมาขุด เอาหัวออกจากดินพี่น้อง โอ้หญ้าหลายคักเต็มรถอยู่พุ่น อืม นี่ก็สิเป็น มันที่ถางไว้เมื่อวานนี่เนาะ เบิ่งการขุดเอา โอ้ ขุดแล้วก็ใส่ดินคือเก่าแล้วพี่น้องมาแล้ว มือคนดอก อืม นี่ประมาณนี้จ้ะทุกท่าน ขุดเอาหัวเลยพี่น้อง หัวใหญ่บ่วะติ พาเบิ่งเด้อบ่ เพราะว่าหัวใหญ่คักอยู่ปีนี้ อืม หัวใหญ่อยู่จ้ะทุกท่าน หัวใหญ่หัวงามอยู่ อืม โอ้นะ ฝั่งนี้ก็สิเป็น อันนี้ก็ปลูกได้เดือนกว่าคือกันพี่น้องแต่ว่า หม้องนี้ก็ หนาตื้อคือกันจ้ะ เอาคือลำหน่อยเถอะฮะ แต่กอ จะพันหยังเด้อนี่ พันแล้วแต่ฉันก็บ่ฮู้พี่น้อง ลำหน่อยๆจ้อยๆทั้งนี้ อันนี้ปลูกใหม่นะพี่น้องก็บ่ใหม่ปานใดดอกสองเดือนแล้วเราซ่อมเบิ่งนี่เนาะ พี่น้อง มาจ้าบัดนี้พาไปเอาลำมันออกทางก่อนพี่น้อง กะสั่นกะสีอัน เดียนเฮ็ดบ่ได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันสิขวางทางง่ายแล้วบ่นอนี่เนาะ ตั้งไว้ใส่พี่น้องเดี๋ยว จ้าไปเก็บลำมันก่อนพี่น้อง มันมีหัวเลยเอ้ย ก็บ่มีหัวว่าเน่าหมดล่ะ ไม่ได้หัวเลยนี่ มันเน่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หัวก็บ่มี โอ้ย ต้นข้าวปลูกค่ะ มันบ่มีหัวค่ะ โอ้ พ่ออยู่นี่มันจะพอสามโลบ่ ใส่หัวมัน ฟังเขาบ่มีหัว
เน่าเลย
เออบ่มีหัวเลย
เน่าดีเลยเว้ย
ฟังฟังหัวก็ได้สามหัว ค่ะพี่น้อง วันนี้ก็พามา ช่วงการเก็บมันเช่นเคยนะคะ อันนี้ผลงานของหมู่บ้านนี่พี่น้องที่ตัดลำมันออกนะจ๊ะเนาะ วันนี้ไอ้เพิ่นก็ได้เอารถมาขุดหัวมันขึ้นมาให้พี่น้องก็สิดึงคือเก่านั่นแหละจ้ะ ขุดดีๆมันแตกมันดึงง่ายนะพี่น้องก็ใส่มือดึงขึ้นมาคือเก่าละจ้ะ บรรยากาศลมพัดวีวีกลางทุ่งนะคะ เย็นสบายมื้อนี้หนาวจักหน่อยพี่น้องทั้งเงินเป็นจังไดบ่รู้นะจ๊ะ ช่วงนี้เริ่มเย็นจ่อยๆแล้วพี่น้องสิหนาวใส่ปีใหม่บ่เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ลุยมั่นอีกก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะทุกๆท่าน